เออมาแล้วเออเอามามาเข้ามาเออ
พระสงฆ์มารูปหนึ่ง
เออ
พระสงฆ์รูปหนึ่งชาวเกาหลี
เออเอามานั่งไหนก็ให้ท่านนั่งสิให้ท่านนั่งสิ
ชาวเกาหลีห้าสิบ
ฮะ เอาขึ้นมานั่งที่ไหนท่านนั่งสบายสบายท่าน เอามานั่งเอาเข้ามาเลย เออเอาเข้ามานั่งสบายให้ท่านนั่งแล้วสบายเลยเออ นั่งตรงนั้นเลยเอาจัดที่นั่งให้ท่าน เออนั่งสบายเลยเออ เออนั่งตรงนั้นเลยเออนั่นแหละเออ เออเออเออ เออเอาละพอ เออฮ่าฮ่าฮ่า อืมมันต้องต้อนรับกันอย่างนั้นสิ เออเอาเอาเอาวางเลยเออ นี่พวกเกาหลีทั้งนั้นเลยเนี่ย
เกาหลีเกาหลีใต้
ฮะ
เกาหลีใต้
เออเกาหลีใต้เออ เกาหลีใต้มามีหลายคนนะนี่นะ เออดีละฮะ เออนั่นตั้งห้าสิบกว่าคน เอาว่าเก่งมากนะ เออ อืมสเสร็จ เรียบร้อยแล้วก็จะให้พรเลยนะ จะให้พรเลยนะเออให้พรเลย เออทรงภาษาจีนด้วยกันดิบอกหลวงตาจะให้พร แปลเลย ทรงภาษาด้วยกัน อ่า หลวงตาจะให้พร อ่า ให้พร อ่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลัง ราขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถี ภาวันตุเต เออ เอาละเสร็จแล้วอันนี้ อ่าทีนี้ผมไปได้แล้วนะ
นะฮะ
เสร็จแล้วผมไปได้ท่านจะคุยกับ
อยาก ครับ
คุยกับพวกนี้ก็ได้เลยนะผมจะไปละท่านคุยกับพวกแขกนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวผม จะกราบลากลับตรงนี้
กลับพรุ่งนี้นะเออเออกลับเลยนะ
เช้าครับ ผมไปเทศน์สักสองวันวันที่สิบห้าสิบหกวันครู
เออ เออ จะจะไหนจะ
ผมเทศน์ที่แม่ฮ่องสอน
อ๋อ
รับเทศน์เอาไว้วันที่สิบห้ากับสิบหก
เออเออ
แม่ฮ่องสอนผมจะกลับพรุ่งนี้เช้า
เออเออกลับแล้วนะ
ครับ
สวัสดีนะตอนนั้นแหละนะ เออ กลับพรุ่งนี้เช้า